สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero นะครับ วันนี้อยู่กับผมตั้มในการคริปโตมือใหม่ สำหรับวันนี้นะครับจะมาอัปเดตข่าวในวงการคริปโตกันนะครับ ก็ตอนนี้ต้องเรียกว่าตลาดเนี่ย ไม่รู้จะออกมาทิศทางไหน Bitcoin ก็ดูเหมือนจะหลุดหรือไม่หลุดนะครับ อยู่แถวๆ สี่หมื่น เหรียญเนาะต่อหนึ่ง Bitcoin นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะดีดกลับมานิดหน่อย ถ้ากลยุทธ์ในตอนนี้นะครับ ผมเนี่ยจะใช้วิธีก็คือเราก็จะ saving ก่อนเนาะใช้พวก stable coin จริงๆเราก็เปลี่ยนมาเป็น stable coin สักพักหนึ่งแล้วล่ะครับ แล้วก็บางส่วนเนาะก็อาจจะเตรียมกระสุนไว้หน่อยนะครับเผื่อสำหรับ เหรียญที่เราอยากจะเข้าไปเก็บนะครับที่กำลัง เล็งไว้อยู่นะครับ จะได้ buy the dip เนาะจะได้ buy the dip นะครับ ทีนี้วันนี้นะครับก็อยากจะมาอัปเดตนะครับอัปเดตตัว Airdrop เนาะผมเพิ่งโพสต์ไปใน Facebook ส่วนตัวนะครับก็ เป็น Airdrop ของฝั่ง Terra นะครับคือฝั่ง Terra ตอนนี้ แจกรัวๆเลยนะครับก็จะเป็นตัวของ Grow Lotto นะครับเขาน่าจะเพิ่ง drop ไปเมื่อคืนนะครับผมเข้าไปเช็ค ย้อนหลังนะในเว็บ CoinHall นะครับซึ่งก็จะเป็นเว็บที่เอาไว้ดูข้อมูลเหรียญกราฟต่างๆในฝั่งของ Terra นะครับ ราคาที่เขาเปิดนะครับเทรดเนี่ยก็ก็สูงใช้ได้นะแต่ราคามันร่วงมาเยอะแล้วผมเพิ่งเห็นข่าวตอนตอนเช้านะครับ ในกลุ่มของของ ที่พูดคุยกันเกี่ยวกับ community ของ Terra นะครับทีนี้ตัวโปรเจกต์ในฝั่ง Terra เนาะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีตัวตัว Astroport เนาะที่ที่เพิ่ง Airdrop ไปก็ถือว่า ได้กันเยอะเหมือนกันนะเออหลักหมื่นอยู่นะครับตัวตัว Astroport แล้วก็มีตัว ที เอ็น เอส นะครับ ที เอ็น เอส ที่เป็นโดเมนของฝั่ง Terra เนาะก็ Airdrop ไปเหมือนกันนะครับล่าสุดก็จะเป็นตัว Grow Lotto นะครับถ้าใครอยากรู้ว่าตัวเองได้ไหมนะครับก็กดเข้าไปที่ แอป ดอท โกรลอตโต้ ดอท คอม นะครับถ้าเราได้นะมันก็จะมี Parachute นะครับมีร่มนะเป็นรูป Airdrop เนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับก็กดเคลมได้เลย ทีนี้ถ้าอยากจะขายนะถ้าอยากจะขายก็สามารถจะไปขายได้ในตัว Terra Swap นะครับอ่ะโอเค ข่าวถัดมานะฮะก็ยังเป็นข่าวเกี่ยวกับ Terra อยู่นะครับก็คือตัวเว็บนะครับ Exchange จริงๆเขาเป็นโบรกเกอร์เนาะก็คือตัว Bitazza นะครับในไทยของเราเองนี่แหละนะครับ ที่เพิ่ง list ตัวเหรียญ stablecoin เนาะก็คือตัว UST นะครับของ Terra น่าจะเมื่อวานนะไม่ก็วันก่อนนะครับที่เพิ่ง list มา ล่าสุดก็เพิ่ง list ไปเป็นคู่ pair ใน Binance เนาะ ตอนนี้ก็มาในไทยแล้วนะครับ ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะสำหรับคนไทยนะครับ ถ้าใครอยากจะใช้งานฝั่ง Terra เนาะอยากจะใช้งาน Anchor Protocol นะครับ ก็น่าจะสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ จากจากเว็บ Bitazza โดยตรงนะครับ ส่วนถ้าใครยังไม่เคยเปิดบัญชีนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ก็ตรงเนี้ยสำหรับผู้ใช้ใหม่เนี่ยเขาจะมีแจกตัวเหรียญ บี ที แซด ของเขาด้วยนะครับ สิบ โทเค็นนะ ข่าวถัดมาเนาะก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งเหมือนกันนะครับในไทยอ่าซึ่งตัวนี้ผมก็เคยพูดถึงไปแล้วเนาะก็คือตัว Popcoin นะครับของ อาร์ เอส อ่าถ้าใครทำ quest ที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนาะในในคลิปในช่องเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็สามารถเคลมเหรียญได้แล้ว ก็ล็อกอินเข้าไปที่เว็บของเขาได้เลยนะครับ ที่เราทำไว้เนาะแล้วก็กดเคลม ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเปิดเทรดหรือยังนะครับ แต่ว่าจะมีที่เราสามารถจะโอนไปที่กระเป๋าของ Bitkub Connect ได้ ซึ่งไอ้กระเป๋า Bitkub Connect เนี่ยผมก็มีสอนไปแล้วนะว่าเปิดยังไงนะครับ ลอง search ดูได้เนาะในในในช่อง Money Hero นี่แหละครับไม่แน่ใจจะให้ swap ใน Bitkub Connect หรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปดูมาให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่ามันต้องทำยังไงนะ ถ้าอยากจะขายเนาะก็เป็นเหรียญฟรีนะ ถ้าใครทำไว้ก็ก็น่าจะได้ฟรีกันทุกคนนะครับ สุดท้ายก็เป็นอีกข่าวใหญ่เหมือนกันนะครับในวงการคริปโตของไทยเนาะก็คือตลาดหลักทรัพย์นะครับของไทยเนี่ยเขาจะมีการเปิดศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ จะเรียกว่าเป็น crypto exchange ก็ได้นะครับ ก็จะมีเปิดให้ซื้อขายตัวคริปโตแล้วก็เกี่ยวกับธุรกิจเนาะธุรกิจสตาร์ทอัพนะครับเป็นธุรกิจขนาดเล็กต่างๆเนาะซึ่งเขาจะเปิดในไตรมาสที่ สาม ของปีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะรอติดตามกันได้นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลของเขาเนี่ยคือแบบเดียวกันกับเว็บเทรดในไทยของเราไม่ว่าจะเป็น Bitkub Satang Pro Zipmex อะไรพวกนี้นะครับ แต่ผมก็ผ่านไปเจอนะครับ status ของของ ซี อี โอ ของ Zipmex นะครับที่เขาโพสต์อธิบายคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดของตัว Exchange ตัวนี้นะครับที่ที่ตลาดหลักทรัพย์จะเปิดเนี่ยก็คือมันจะไม่ได้เทรดตัวคริปโตเคอเรนซีได้นะเขาบอกนะครับ มันจะเทรดได้เฉพาะพวก investment token นะครับ แล้วก็ utility token บางเหรียญเท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถเทรดพวก Bitcoin Ethereum ในพวกนี้ได้เนาะตามที่ผมเข้าใจนะ มันก็น่าจะซื้อขายพวกอาจจะเป็นเหรียญของ Exchange ในไทยนะครับ หรือเป็นเหรียญอย่างตัว Security Token อย่าง Siri Hub นะครับ ที่เพิ่งที่เพิ่งระดมทุนไปเนาะก็น่าจะเป็นเหรียญเกี่ยวกับพวกนี้นะครับ ยังไงก็รอติดตามกันดูอีกทีแล้วกันเนาะก็สำหรับ Exchange ตัวนี้นะครับ ไม่แน่นะ ไม่แน่อาจจะรวมนะครับ เข้ากับตัว Streaming Pro ก็ได้นะ ที่เราใช้เทรดหุ้นเนาะเออมันอาจจะเป็นตัวเดียวกันก็ได้นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันอีก โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มาอัปเดตข่าวให้เพื่อนๆฟังประมาณนี้นะครับ เราไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ